มันยังอยู่ในสอนอ
เอาก่อนเราก่อนเราก่อนอยู่ในสอนอ
อ๋อทิ้งมันเองแล้วตำรวจมีอาวุธเหรอครับน่ะ
เฮ้ยไม่ยึดอาวุธเหรอเฮ้ย
ไหนวะคนพูดเยอะเนี่ยมันจะไหนวะ
หมอคนนึงอ่ะสถานีตำรวจนะไม่ใช่โรงพยาบาลนะ
ใช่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 หมอหัวเหลืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแล้วเนี่ยเนี่ยดูถือปืนขู่ด้วยครับเนี่ย
โอ้โดน
เอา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 
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะที่ไวจัดไวจัดไวจัดไปไหนแล้วอ่ะวิชั่นดำนี่คุ้นๆนะ
วิชั่นดำของมันอ่ะ
อืมกูเคยกูโดนมันไล่อยู่เมื่อวานคันดำ
โอเคโอเครอรอดูก่อน กูว่าดีจีจะเอากูว่าดีจีจะเอาว่ะ
เอ้ยเอ้ยเผือกเตาเผือกเตา
ไปฟัง
แถวหน้ากระดาน
กูได้ยินมาแล้วกูได้ยินมาแล้ว
คิดไม่เยอะจริงว่ะ
พี่ก๊อตพี่เช็คชื่อพี่พี่ก๊อตไปเช็คชื่อเลยพี่อ่ะ
ไม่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 จะจะจะเอาลายเซ็นก็ไปเรียงต่อแถวเร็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 วไปไปไป
อย่าอย่าอย่าปั่นป่วนครับต่อแถวนะต่อคิวนะ
ต่อแถวนะเข้าใจอยู่ว่าแบบเอออยากได้ลายเซ็นอะ <laughs> โอเคโอ้โหเยี่ยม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 
อะไร
หันหน้าทางไหนครับจาน
นี่ทางนี้เลยทางนี้เลยอยากกรีดกราดอยากกรีดกราด
ทางไหนครับคิดว่าทางไหนจะทางเดียวกันก็ทางนั้นแหละ
F
เอส
S
เลข
ไอ้เหี้ยเยอะจังไอ้สัสไอ้เหี้ยเยอะจังอ่ะ
ธงป่ะพี่ใช่ป่ะ ไอ้พี่เช็คชื่อผ่าน
ไอ้เหี้ยกี่คนน่ะนับดิ
มีบู ชื่อนะเลขประจำตัว
เจ็ดเค
โอ้ยเหี้ย
เปลี่ยนเลขประจำตัว
ไอ้หยอยมึงนับดิว่ากี่คนน่ะไอ้เหี้ยเยอะจังไอ้
ยังทิ้งธงอยู่เลย มีมัน
เปิดหน้ากระดาษ
ไอ้เหี้ยสี่สิบห้าคนไอ้สัส เหี้ยนี่ยังมาไม่ครบนะ มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรกันสี่สิบห้าคนน่ะ
เฮ้ยมึงถือมึงถืออันนี้ดิมึงถือไอ้ไอ้ที่ใบเซ็นดิเดี๋ยวกูจะเดินตรวจตาก่อน
แล้ววันนี้มันมีห้าสิบสองกันนะรวมกูด้วยเนี่ยน้อยกว่าเมื่อวาน
อ่ะไอคนแรกชื่ออะไรนะ
ตาเป้หนึ่งทีแป๊บนึงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาร์ตี้ครับ
โอเคคนที่สองชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้มึงเสือกเฮียอะไรมึงออก DG แล้วอย่ามาคุยไอ้สัตว์
ชื่ออะไรคนที่สอง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วมา
อ่ะมาคนแรกเท่าไหร่แล้วเลขเลขเลขอะไร
ยี่สิบสามฮาร์ตี้ดิวิลเลจครับ
เฮียมันมีเบอร์ด้วยเหรอ
สามต่อไป
เลขแปดครับชอปเปอร์
อ่ะฮะ
ก๊อตถือกล้องตามมา
เลขแปดต่อไป
ห้าสี่อิง
ห้าสี่อิงสามสกุลอ่ะ
เดวิล
อืม
ครับผม
ต่อไป
หกสิบหกชิคาโม
หกสิบหกต่อไป
ยี่สิบเก้าพี่คอนเดี๋ยวมาแป๊บ
เลขอะไรนะคอน
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าพี่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับ
โอเค
ห้าสิบเจ็ดพี่หวัง
เย็ดเย็ดเย็ดอันนี้อันนี้คือเขาแจกของกันนะ
เอ้ยหวังเดี๋ยว
ใครเล่นพูดได้เลย
มึงคุยกับกูด้วย
ผมบอกพี่
สตอรี่แกงได้ไม่เกี่ยววะ
โอเคพี่
มา
ถือกล้องมือถือกล้อง
เจ็ดสิบเก้าลูซีเมอร์ซีเออร์ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า
อ๋อเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอ่ะ
ห้าสิบสามแจ็คกี้ริเชอร์ครับ
ไป
อย่าไปอย่าไปมึง
ต่อต่อฮัลโหล
อ่าห้าเจ็ดครับเอ้ยห้าหกครับฟุกพระแดง
เลขอะไรนะ
ตำรวจล็อกล้อแล้วตำรวจ
ห้าหกครับห้าหก
จอดรถในที่จอดรถได้ไหมเนี่ยไม่จอดที่จอดรถเลยเนี่ยล็อกล้อเลย
นับนับแพ้นับส้นตีนด้วยนะครับ จะทำไรนับส้นตีนด้วยนะครับ
ไม่กลัวนะครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งดิเช็คชื่ออยู่แป๊บนึง
ไม่กลัวนะครับ
ต่อไปต่อไปต่อไป
เจ็ดสิบหกครับไอเป็ดโอเร่
เจ็ดสิบหก
อย่าหันละอย่าหันละ
อ่ะ
ต่อไป
สี่แปดลิงพิงแมนครับ
เลขอะไรนะ
สี่แปด
สี่สิบแปด
ใช่
โอเคเคส
สามหกเคสวอริเออร์
สามสิบหก
ใช่
โอเค
เจ็ดสิบสองครับโจ
ไอ้เดี๋ยวแล้วสองคนนี้มันเกี่ยวด้วย
เจ็ด สิบสองโจ
ไม่
เขาเรียกว่า
คือเขาจะมาขอ
เออสี่หกเฮิร์ตพี่
รู้เขารู้เราไง
สี่สิบหกสี่สิบหกเฮิร์ตอ่ะ
สี่สิบสี่คายาบาสาครับ
เลขอะไรนะ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ไอหัวทองนี่ชื่ออะไร
เปลี่ยนสีหลอกผู้หญิงเรื่อยมึงอะ
จะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
ชื่อเมงครับ
ไอ้ไอ้หยอย
มีอะไรบ้าง
ไอ้หยอยเอาไอ้หยอยไม่รอ
ใจเย็นใจเย็นหยอยหยอยใจเย็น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 โอ้โห
ไอ้หยอยมึงไม่รอ
แบบรอรอรอจนเป็นลมอ่ะเข้าใจเว้ยเข้าใจอยู่อยู่นี่แล้วไม่ต้องนั้นไม่ต้องงอแงนะ
โอเค
ใหญ่ง่วงว่ะใหญ่ง่วงว่ะ
สิบสี่
ใหญ่กว่าเขาไม่ไปไปนอน
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่อันนี้ไอ้ไทยลุลุยไทยกับหย่อยไว้เนี่ย
เจ็ดสิบสี่
เออไอ้เหี้ย
หน้าหน้าไทยผมไม่หย่อยไง
เจ็ดสิบสามคิวเลอร์
ไอ้ไอ้กูถามจริงมึงจะไปเตะตะกร้ออันเนี้ยเตะตะกร้อ
ต่อไป ห้าสิบห้าโอเค
เพื่อเพื่อชีวิตหรือเปล่า
ฮะกูนึกว่าเตะตะกร้อไง
แปดสิบครับสมหวังมาเสีย
น่าจะจะไป
มันทางเช่าก่อนไม่ใช่เหรอ
ยึดแล้วนะทั้งนั้นนะ
ของเงียบ
ไอ้ทางเช่า
อ๋อพี่ย้อย
ไอ้สัตว์
จะไปอุ้มหนูแล้วหนูก็ต้อง
ห้าสิบเก้าอ่ะ
แปดสิบครับสมหวัง
สามสิบสาม
เดี๋ยวใจเย็น
สามสิบสามสามสิบสามสามสิบสาม
พันห้าทุกซอยเลยครับพันห้า
ยืนนิ่งๆยืน
เอาขอเนื้ออันหนึ่งได้ไหมจะตายอยู่แล้ว
ยืนตรงยืนตรง
ชื่ออะไรนะ
อย่ากระดิกนะยืนตรง
เอ้ยทำไมมีสองสองหวังวะ
ตอนพี่เป็นไรเนี่ย
ฮะ
แล้วหวังไหนที่มี
พี่เป็นไร
เอาเอาเอาหมอทำร้ายร่างกายนะครับ
พี่หยอยขอตั้งหน่อยดิ
ไอ้น่ามัน
ตั้งหน่อยดิ
มึงเห็นพวกกูทำอย่างนี้ทุกวันมึงคิดว่าพวกกูมีเงินไหมเอากูถามมึงหน่อยมึงใช้สมองของมึงคิดดิว่าทำอย่างนี้ได้เงินไหม
ขอคนอื่นไง
เออ
เออ
กูทำอย่างนี้กูได้เงินไหม
ไปตึงใส่ใครไว้
ได้หรอกวันหลอกแต่ผู้หญิงใช่ไหม
อานะ
เดลิเปอร์
ดูดิดูดิเดิน
เดลิเปอร์เดลิเปอร์
อานุ
เอามามา
ตังมาดิ
โอ้โหสภาพไม่มีตังค์
ตึงไงวะที่ชี้มันไปแทงอ่ะ
ไม่เปย์แล้วลูกหลานอ่ะ
เช็คชื่อต่ออ่ะ
เปย์แต่แฟน
เรียกอะไรไอ้หนู
หกสิบห้า
สามเก้าศูนย์ปะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
กูเป็นตำรวจกูจับเลยเนี่ยเขาใส่หน้ากากเนี่ย
เอาไปซื้อขนมกินนะเฮ้ยเอ้ยมึงใครเนี่ย
ลูกป้าไง
ช่วงนี้ป้าอยู่ในสงคราม
สามสิบสี่สแน็คเกอร์สามสิบสี่อ่ะไอ้ที่นี่ตัดทิ้ง
ชี้หน้าเขาเยอะเขาก็ทื่อ
แรกตอนแรกคิดว่าตำบลอ่ะไอ้เหี้ยแม่งจังหวัดนะอย่างเงี้ย
อ่ะสิบเจ็ด
ไอ้หยอยหยอย
ประเทศดีกว่าประเทศเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัดทิ้งไอ้เหี้ย
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีกล่องกอดโคงกอดคอด้วย
เจ็ดสิบ
น้อง
เอามั่งเอามั่งไหม
เจ็ดสิบชื่ออะไรอ่ะ
น้องสาวมามามา
อ่านั่นน้องสาวแท้ๆเขา
ชื่อฟู
มามากอดกอดคอมากอดคอ
แต่ท่าไหนท่าไหน
ชื่อเลขอะไรนะ
ถามดิถาม
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ใช่
ท่าไหนอะโซอี้
แป๊บนึงค่ะพี่
สี่สิบเอ็ดครับ
อะไรนะ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
ครับสมนาน
สมนาถอ่ะ
สมน่าน
หกสิบสามแปะครับ
ดูดูเฮียไทยตอนนี้แม่งเอาถุงยางมาครอบหัวแล้ว
สามใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยเซลซะเหี้ย
เด็กจะรู้ถุงยางมาเกิด
สี่สามเอ้ยกลับมาแล้วนี่มา
เซลซะเหี้ยเลย
สี่สามอ่ะ
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าโดส
โอ้โห
พี่แมงวัยรุ่นทีทีป่ะครับ
ไม่ไม่งอแงนะไม่ซ่า
สี่สิบเก้า
พี่พี่แมงเขาเป็นวัยรุ่นทีทีแล้วอะ
ชื่อชื่ออ่ะมึงไม่บอกชื่ออ่ะพวกมึงนะ
หาก่อน
เคี้ยวละเอ้ย
หย่อยหย่อยหย่อยไม่ได้หย่อย
ไม่เจอหรอกค่ะไม่เจอหรอก
มันมันไส้ว่ะไอ้ที่คนแม่งเยอะเราแบบแลกแลกแลกใบซะหน่อยไหมหย่อย
แลกไปก็เหี้ยแล้วตู่ก็ตัวยหรอก
แลกแลกแลกใบซะหน่อยแบบมึงขับแบบเทนักเทกระจาด
เอ้ยเอ้ยกูไม่มีใบกูเอาเองกูไม่มีใบกูเอาเองเอาไว้
อย่าหาทำอย่าหาทำมึงก็โดนโดนใบแดงกูหายได้
กี่คนวะน่าถ้าถ้าชนตายกี่คนวะน่า
ไอ้เหี้ยคดีเดียวมันก็ต้องคิดเป็นใบเหลืองป่าวะ
ไม่นับเป็นรายคนดีรายคนดี
ก็นับเป็นคนก็นับเป็นคนใช่ไหม
กาดชะกาดมันแบบโอ้โหถ้านับเป็นคนที่ใบใบนุ่มเลยนะสีสุดท้ายเลยนะ
สีเทาอ่ะกูบอกใบเทาเลย
ไม่ไม่จริงจริงมันมีแค่สามใบไงแต่นั่นแหละกี่คนอะทะลุใบอะ
น่าจะสามสิบได้วะน่ะ
ไปเถอะเฮียหย่อยไปเถอะ
ไอ้เฮียแป๊บนึงโอ้โหแม่งเฮียตำรวจเฮ้ยคนนี้ไม่ค่อยชอบ
เออเมื่อกี้ตำรวจคนนี้แม่งขี่ใส่ผมครับข้างในสอนอ
ทำไมครับมีปัญหาอะไรเดี่ยวไหม
มาดิ
โอ้ถ้าถ้าจะเป็นนักเลงถอดชุดตำรวจดีกว่าไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดชุดเดี่ยวก็ได้เดี๋ยวตรงเนี้ย
ถอดเลยถอดเลยหมัดไหมหมัดไหมหมัด
มาดิมาดิมาดิ
เอาเอาเอาหน่อยดิก๊อตสั่งสอนสั่งสอนหน่อย
แอร์ไปเปลี่ยน
ออกจากบ้าน
ใช้กระบองเฉยใช้กระบองเฉย
มาไกลไงไม่รู้ว่าที่นี่เขาใช้ชีวิตยังไงไงมึงเอาไหนนะมึงเอาไหนดิโอ้โห
โกงโกง
กูช่วยอย่างนี้กูช่วยอย่างนี้กูช่วยอย่างนี้กูช่วย
โกง
อย่า
อย่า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 ตีอย่า
อย่า
ยอมยังยอมยังฮะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแฟนคลับแฟนคลับกูโดนกูโดนกูโดนกระทืบแฟนคลับ
เตมาเลยเสื้อขาวมาเลยครับ
เอาเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟนคลับมึงเห็นหรือเปล่าเนี่ยกูโดนทำร้ายเนี่ยเฮ้ยโดนตำรวจทำร้ายเนี่ยเฮ้ย
ทำไมพี่จับวะ
เยอะชิบ
เรียบร้อยล็อกไว้
อ้าวอ้าวยังไม่จบไม่จบ
อย่าโชคดีเพื่อน
ไปไปไปมาดิ
โดนทิ้งโดนโดนทิ้ง
แจ็คแจ็คมามาเนี่ย
มั่วใครบิดรถใครวะ
โอ้ยเฮียบ๊อบอยู่แล้วล่ะคนที่เฮียมันเฮียใครจะมาทำไอ้เฮียมีแต่มันแหละคนเฮีย
มีกล่องจูนด้วยใช่ไหม
อืม
อ่านเดี๋ยวอ่านเดี๋ยว
ได้ส่งมาหนึ่งช่วงเงี้ย เออเขาบอกว่าต่อไปให้สมหยอยคุมของแก๊ง
เอาดี
บัญชีแก๊งไอ้สก๊อตเป็นคนเปิดประตู
เมื่อเฮียอะไรครับไม่เปิด
มาเขากำลังหาเวรยามไว้นี่อยู่ ไปไปดูบ้านดีเอ็มเอส
ดูบ้านมันเหรอ
มีมีเวรยามไปดูอยู่แล้ว
ขอขอเติมเลือดก่อนค่อยไปดูก็ได้
เออเฮียไม่เอากูจะจะหมดหลอดเลย